นะครับ เตรียมรับมือต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทย 2563 ผ่านไปแล้ว 3 ราศีนะครับ มาถึงราศีที่ 4 แต่ก่อนจะชม ราศีนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแจ้งเตือนกดติดตามนะครับ ในช่องของเราด้วย Horo Live และเดี๋ยวจะมีช่องของผมอีกช่องหนึ่งชื่อเฮงเฮงปัง Channel จะเป็นการพาไป เที่ยวพาไปทาน พาไปนั่งคุยเรื่องดวงชะตากันแบบนอกสถานที่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม คราวนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว3ราศี เราเข้าดาวกันไปราศีแรกที่ผมให้เป็นราศีประธานในการรับพระพฤหัสกับพระเสาร์เราให้เป็นที่มังกรนะครับ ต่อจากมังกรก็เป็นกรกฎ ต่อจากกรกฎผมก็ไปที่เมถุนนะครับ คราวนี้มาถึงราศีที่ 4 ผม วางดวงแล้วผมให้น้ำหนักไปที่ราศีสิงห์นะครับ ที่ต้องรับมือพระฤหัสกับพระเสาร์ย้ายราศีนะครับ มาในมุมนี้เขาบอกว่าเป็นภพอริของชาวราศีสิงห์อริก็หมายถึงว่าอุปสรรคปัญหาพระฤหัสคือผู้ใหญ่นะครับ เสาร์คือความอดทน เสาร์คือความแบกรับ ตอนนี้ทั้งดาวอดทน ดาวแบกรับ ดาวผู้ใหญ่ ดาวคอยให้ความช่วยเหลือ ตกอริ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าชั่วโมงนี้รู้สึกโอ้โหพลังวังชา ความอดทน ความแบกรับ เรื่องหลาย ๆ เรื่องทำไมมันหนักมันเหนื่อย ภาระมันเยอะจังเลยนะครับ วิ่งไปขอความช่วยเหลือใคร ขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ก็แย่ ผู้ใหญ่ก็ลำบากอยู่ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ชั่วโมงนี้ก็เลยต้องอัตตหิอัตโนนาโถนะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไปก่อนนะครับ ที่สำคัญวันนี้ 2 เมษายนยังมีดาวพุธนะครับ ย้ายอีกนะครับ ย้ายเข้าราศีมีน พุธเนี่ยเป็นดาว การเจรจาค้าขาย การเงินการทองเป็นดาวกระเป๋าตังค์และลาภผลของชาวราศีสิงห์เลย พุธไปป่วยแย่เลยนะครับ ก็บอกว่าเงินเรานะครับ ผู้ใหญ่ก็ลำบาก เงินก็ป่วยนะครับ โอ้โหทำยังไงดีนะครับ แปลว่า แก้เคล็ดยังไง โอ้โห สายร้อนมาหาผมเยอะ อาจารย์แย่แล้วนะครับ แก้เคล็ดยังไง โควิดด้วย ไปไหนก็ไม่ได้ ลำบาก ผมบอกว่าเอาเป็นว่าเราปรับชัยภูมิฮวงจุ้ยในบ้านเราเลยนะครับ พุธคือน้ำ ตอนนี้ไล่ตรวจเลยครับ ก๊อกน้ำในบ้านของเราตรงไหน รั่วหยดเสียหาย ซ่อมซะนะครับ เหมือนกับเป็นการซ่อมเรื่องเงินเรื่องทองเรา ปรับปรุงระบบน้ำในบ้านเรา ทุกจุดให้ดี แก้ฮวงจุ้ยตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวการเงินเราก็ค่อยๆดีขึ้น คราวนี้แล้วจะดีเมื่อไหร่ นะครับ ดาวอาทิตย์ ดาวประธาน ดาวเจ้าบ้านของชาวราศีสิงห์ ก็ไปป่วยด้วยเพราะนั้นชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บตัวไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไม่รู้สาเหตุนะครับด้วยเหตุที่ดาวประจำตัวเองเนี่ยไปป่วยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยว 13 เมษายนนี้พระอาทิตย์ย้ายออกจากมรณะแล้วเข้าภพสุภะ แล้วก่อนหน้านั้น1วันนะครับวันที่ 12 เมษายนเนี่ยก็มีพระเกศย้ายด้วย นะครับพระเกศย้ายเข้าภพสุภะโอ้โหเกศคืออะไรครับเกศคืออยากไปทำบุญสุภะคือโอ้อยากไปแก้บนเราติดสินบนเยอะแยะหมดเลยนะครับอยากไปทำบุญอยากไปแก้บนก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเราเคอร์ฟิวไม่ให้เดินทางไปไหนเพราะฉะนั้นแก้บนกลางแจ้งที่บ้านเราก่อนนะครับแล้วก็บอกท่านว่าเดี๋ยวถ้าลูกมีโอกาสเดินทางได้เดี๋ยวจะไปแก้บนถึงสถานที่เพราะนั้นแก้บนกลางแจ้งวิธีแก้บนกลางแจ้งเดี๋ยวไลน์มานะครับถามใน inbox ส่วนตัวผมเดี๋ยวผมตอบให้เป็นคนๆไปว่าคุณบนอะไรไว้ต้องแก้ยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าจะแก้บนยังไงเพราะนั้นชาวราศีสิงห์นะครับซ่อมน้ำ นะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับทำสมาธิเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์น่าจะมีอะไรดีๆอดทนอีกนิดนะครับผมชาวราศีสิงห์นะครับ ได้ไหม